สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนพบพ่อกับซ่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยามเช้าๆมื้อนี้ก็ตลาดเนาะ บ้านนาหอยปังเปิดปกติแล้วพี่น้อง จากที่ปิดมาหนึ่งเดือนเนาะ แม่น้องเทนก็มาแม่น้องมินนี่ปะถากันโลดพี่น้อง แม่น้องเทนพานน้องเยี่ยมมัน ซื้อเสื้อผ้า น้องโซลากำลัง <laughs> กำลังเลือกอัน กำลังเลือกเครื่องใน <coughs> กำลังเลือกเครื่องในอยู่ สามแปดบ่มีบ่
สามสอง แต่มันสิใส่
ของค้าของขายก็มาหลายพี่น้องเอ้ย
มาเบิ่ง
อันนี้นะมันเป็นคาบานบ่เอ้ยนั่น น้องเยี่ยมกับแม่น้องเทนก็มาพี่น้อง
เอาไป
เอ้า
ตาลุ้นไปเนาะ
มึงแน่เฮาน่ะมาทางนี้น้องสลาไปทางนั้น
นี่นะบักนี่
มันน้อยโพดเขี้ยว
ทำนี่เนาะหนูนะ
ยางมันนั่นยางมันตายไว อ่ะ
ชบเบิ่งได้อยู่ เดี๋ยว ยังไงล้านชบเบิ่ง มันน่ะบอกหกสิบบาท แบบได้คุณนูยาว คุณนูบ่มีส่งเลย
ขาสั่นบ่
ตาเลือกยังบ่ได้อยู่
อืมยังบ่ได้อยู่ โอ้ขายาวนะเขียวเอาขาสั้นนะนะให้นางนุ่งนะ
ให้ไผ
นี่นะนี่สินกระโปรงนะซื้อให้ใหม่เนี่ยมันสั่นนะตัวนั้นนะ ร้อยพอดี ซื้ออยู่พุ่นได้สะ
ชื่อมันกางเกงใน
เออ ใส่เบิ่งสิเลือกซอยนี่
งามอยู่
มากสีนี่บ่
เอาไปสองโตแล้วค่ะ
ตัวเท่าใดเอ่ย
จาก ถามแม่ค้ากันรถ
ใส่เบิ่งสิถามนี่
อืม
เออสีงามอยู่มากงามอยู่สีส้มกับสีชมพู มีสองสีนี่บ่
มีสองโตนี่ดิ มีแต่ชอบโตที่เรือจึงไม่ใช่เบิร์ด
ก็เจ้าอันนั้นเด้ก็เจ้าขายเบิด สิเมื่อเลยบ่ขึ้นแว่เอากบเนี่ยเด้อ
เออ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 
น้องเยี่ยมมาแม่น้องเทนพาน้องเยี่ยมมาซื้อเสื้อผ้าพี่น้อง ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตา โอ้ยช่วงเกี่ยวข่าวอย่าเอาเอวลอยนั่น <laughs> เอาแบบว่า ยาวๆไว้หนนะ
นี่ไอ้แคทจ้ะ
โอ้ยกีดจังได้ว่าเฮาสินุ่งได้นั่นนะบ่แม่นว่ามันน้อยได้มันใหญ่
เออ ห้าหมูหมักแล้วนี่หมูหมักโซ่บอกโซ่บอก
<laughs> เด้ซบธรรมดาแบบนั้นก็บ่มักบ่ บ่ยังบ่ได้อยู่ตีทรงนะ บ่ เออเอาแบบนั้นแล้วมาให้นุ่งนะ โตเท่าไรนะเขียว
เฮ้ยคู่เท่าไรเฮ้ยอันนี้นะยาวๆนี่นะซบมือตัวนั้น
อืมเจ๊ก็มาซะบ่นั่นนะยืนโหเก๊กอยู่นะ เอออาสีอาสีเหลืองนั่นเขียว เขียวอาสีเหลืองนั่น เออ เฮากะนุ่งได้บ่จักนะ <laughs> เฮากะนุ่งได้บ่จักหนู หมอน่ะไปใส่แล้ววะ
ไปใคร
เออโหตอกอันน่ะ
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
ได้กบฝากมือหายแม่เฒ่า
ว้าทุกของแซ่บพี่น้องเลย
ว่า
ป่นป่นป่น
ป่น ว่าสีเมื่อแต่เมื่อวานนี่
สอง
ดูเบิดมือ
อันเพิ่นป่นเมื่อวานนี่ก็ป่นเมื่อซืนนี่ก็ป่น
เฮาว่าสิเมื่อส่งเมื่อวานนี่แสดหาผัดบ่ตอบเฮาเฮ้ยว่ะ มื้ออื่นเราสิมาตลาดอยู่ว่ะ
โอ้เท่หมวกจ้ามาไปอุ่นเนี่ย
เอาเอาไปลอง
ก็ติดใจหกสิบบาทใช่ปะ
หกสิบ หกสิบบาท
อ่ะ ก็งามอยู่ไหน
พูน
อืม
พูนป้าว่ากับอัน
แคท
เคยใหม่มายังเนาะบัดนี้เนาะ
มาอีกแล้ว มาส่งเขาใหม่ปะจ้าเฮ้ย
อ่าป้าว่ากับอันเคยใหม่คืออันใจดีแท้เนาะเอาข้าวใหม่มาส่งให้กิน
ยังเฮิง
เอามาสร้างว่าแท้น่ะ
เขาตั้งแต่ซุกไปยังเฮิงอยู่หรอวะ
วันแรกคือเห็นสอบสอบใช่หรอ
น้ำ
อย่าบอกว่าซื้อห้ามน้ำทางนะ
สบายดีพี่น้อง
สีลงมาให้ยา
เออ
เบิดแล้วตลาดน่ะมาเบิดแล้ว
จ้า
ยังไดตลาด
ยังบ่ทันเบิดบ่
ตลาดยังมักหลายๆหนึ่ง
เกือบเบิดบ่
เอาน้องเยี่ยม
หาซองบ่เอ้ย หา
จักหายัง
หาซองแม่นบ่
เฮ้ย
จักหายังแล้วเบิ่งเอาบ่ฮู้
บ่
เจ็ดสอง
บ่ว่าแม่นอยู่หาซองนะ
มัน ก็ตามรุ่นมันนั่นแหละ
หาซองหาจีบ่
อืมอันนี้ยาขาวเนาะ
อืม
อืม มันแข็งแห้งอย่างตึกๆเชื่อแล้วนะ
ยาก
อันได้ยินข่าวว่าสิมีข่าวดีว่าสั่น
เออ
น้องเยี่ยม เอฟ ซี อันเม่นมาอยู่ว่าให้ไปถ่ายอันน้องเยี่ยมกับเบามิดแน่ว่าสั่น
อืม
ให้ว่างซะก่อนพี่น้องเอ้ยสินัดเพิ่นมาเจอกัน
อืมตามแย่
สามแยก
เฮ้ยบ่ได้ว่างเลยเขาสิเข้าโรงเรียนน่ะได้
อืมน้องมิดน้องมิดสิเข้าโรงเรียนเลย
ว่างเลยที่เก่าเฮียแล้ว
มื้ออื่นแล้ว
โอ้ไปซื้อหนังสือห้อยนี่ ซื้อมาปล่อยอีบ่
ซื้อให้ร้านสาว ซื้อให้ร้านสาว
บอกจะได้ซื้อมาปล่อยก็เอาไปเมื่อมาปล่อยมัน
พี่อาจจะอย่าเว้า <laughs> ก็เลยว่าโอ๊ยเท่าเบิดก็ดีแล้ว
ตาเจ้า
อีปุ้ยได้ไปงมหาไม่เฒ่าโอ้ยน้องเจ้าน่ะมันจะมาโห้ยกระดอกกระเดียสิบอกกระดอกกระเดียตอนเขาไป
แล้วแล้วเพราะว่านะบ่
อันนี้ไปงมตอนนั้นน่ะ
มาปล่อย
ซื้อมาปล่อยให้เด็กเบิดเท่าไรพันเดี๋ยวนั้นน่ะ
เออ
ให้
เออ
<laughs> เบิดสองร้อยเพิ่นน่ะ
หาท่านเป็ดในหิวเด้
อ่า โลเท่าไรขายเป็นน่ะ
สิไปโลซาวพันกีบ้
โอ ยคือมาถือสำ
ถึกยังวะ
ถือสำน้ำแข็ง
ยามได้มันสิบ่ยามนี้เบิดอย่างมันแพงกับเช่าสามพันกีบ
ห้าหักคายออกเอื้อยมันบ่ไหวห้ำมัน
โลละสามพันโอ้ซื้อสีตาย
อืม คนซื้อนะพอซื้อแล้วอัน
คนขาย
โตหนึ่งนะ
มันคล้ายกับพ่อคล้ายนะ
ซ้ำฮอด ซ้ำมันฮอดอันพูดซีนหาร้อยผู้เด้อตัวหนึ่ง ป้าบ้านนะสิไปไซก็
มาตลาด มาแวะกินซะมาแวะทางกินเป็ด
ไป
อืมอืม
มาแวะถามกินเป็ด
คอยเราพี่ไอ้อยากกินเป็ดแล้วคอยเราถึงเห็นหัวซาบี
จะกินบ่หัวมัน
บ่พอพี่ไอ้มากินตอนนั้นได้สวยยังเกาะทานเสื้อแล้วอยากได้ว่า
อันนี้ บ่
อืม
ปีกนี่
ประมาณน่ะ
เด็กตัวแดง
ตัวยืนอยู่นี่
งามอยู่บ่
ทะเลน่ะนะ
สิบสอง
กระตัวใหญ่กระตัวนั้นอยู่
พอแล้ว ได้
เออมันเป็นกระโตกวะ
ได้ได้คู่ใส่เลย ใส่บักเทือกดำหั่นเด้
บักแดงอันเจ้าน้อยกว่านี้หน่อย
เฮ้ย
มันอ้วนกว่านี้
เจ้าแล้วจะจะ
อืม
เจ
ว่านะ
อืมเจ้เมื่อเลย
เสื้อปกดำเสื้อเลย
เขาว่าสิเมื่อส่งเมื่อวานนี่โอ้มื้ออื่นเอื้อสิมาตลาดอยู่จังให้เราเอาเมื่อวะ อดเอาว่ะบ่มีแนวกินกะ
พาลูกพาหลานมา
เพิ่นได้กระถางดอกไม้
อุ้ยเบิดแท้ๆตลาดน่ะกูบ่ได้แท้
โอ้ยฉันมันมืดจัง
เอ้า
ไปว่าเล่น
<laughs>
ไปบอกเจ้าคอยสิห้องอยู่
ป้าว่าย่านว่าท่านตลาดพี่น้อง
อืม
สู้ในกาบาว่ากะสีแบบว่า
อืม
ลูกพนน่ะ มีบุญอะไรได้
บ่แม่นได้พี่น้องเอ้ยอันป้าว่านะว่าว่าคันออกมาเป็นผู้หญิงนี่สิบลังแท้ๆว่าซั่น
จังล่างย่าง
ล่างยังน้ำปลานะ
จากล่างยางล่างเป่า
ว่าจากลังหยังแล้ว
ล่างน้ำ
เรียนน้ำปลา
ล่างน้ำปลาหรือล่างน้ำย่างคือบ่ฮู้เนาะ
สิบลังว่าซั่นว่าเฮาน่ะห่างท้องว่าอยู่เดียวนี่นะ
หรือว่าน้ำมัน
ในใจดีคอดท่อนคอดท่อนอยู่
หรือว่าน้ำมันหัวเสือบ่
ว้ายมันก็ยันหัวหัวทรงหัวเสือพุ่นแหล้วเนาะ
เอากับน้ำหัวเสือแต่ว่าน้ำมันทำไมอะ
เออหัวเสือกับคันมาย้ายพุ่นละ
หรือว่า
พุ่นละลังละลังนี่ก็เอานะเดี๋ยวนี้นะ
บ่มีไก่บ่มีแต่เป็ดบ่
ไก่ช้างสี่โต
ไก่อยู่หน้าบ่
ให้เลิกไปเลยเฮ้ย
นี่แต่ของเฮาอันนี้ของย่าแล้วฮุบออกหน้าหมดแล้ว
อืม
บ่ได้ปล่อยมัน
สัญญาณแห้ง
ปล่อยแล้วเข้าหมู่ออก
บ่อดอะไรสื่อกับเมื่อเคียงสื่อ
มันบ่มีสัญญาณ
มักซิดามีบ่น่ะ
มันไพ่ดับ มันบ่มีสัญญาณ ปกติก็ลงได้อยู่
เมื่อนี่บ่เมื่อนเมื่อวันเกิดข่อยเลย ตั้งแต่หกโมงหกสิบสองโมงเช้าสองโมงกลางเว้น
เออมื้อวันเกิดเจ้านั่นนั่น ว่าสิเมื่อน่ะ อีน่ะออกลูกน่ะ
อืม
จังว่าบ่ได้เมื่อน่ะ
อืมมันก็ยังมันก็ยังยังเกาะสะสองกันยาเหรอ
เออ อีนั่นได้ลูกนะเมื่อวันเกิดเจ้านะ
ตัวเมื่อหาตัวนี้จะเป็นตะกินด้วยปะไว้มันอ่อน
หมากหนึ่งนะเป็นขี้มูกหมากหนึ่งนะพอกิน
งวดหนาเนี่ยเขาจะเกี่ยวเขาเขาว่าเกี่ยวที่หกที่ที่หกที่เจ็ดนี่
ไม่ใช่ต้นมะพร้าวนี่
ไปซาน
โอ้ฝ่ายชาน
โอ้ยมะพร้าวของกับก้ามแล้วต่อยให้มันเสียช่วยเอ้ยบ่แล้วเพิ่นจะกินข้าวต้มขนม
ฝ่ายชาน
เดี๋ยวอายุเราอยู่ในหูเราคือผานะ
หูย่านคือ
<laughs> อ่านี่นะคะ
นี่หูคนบ่ยืน
สมัยคนสมัยก่อนอืม
เขาก็มาแต่ตลาดบ่อน
โดย
อืม
สารพัดหมักถั่วหมัก อู้
ลาแล้วพี่น้องเอ้ยพอกันคลิปหนะสบายดี